ครับวันนี้คู่รักพอเพียงจะทำอะไรทานครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทำอกไก่ยอนะคะ เป็นสูตรแบบว่าไม่อ้วนนะคะ ไม่มีไขมันนะคะ
โอ้โหของโปรดเลยนะครับเดี๋ยวจะรอดูว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผม
ค่ะ มาค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายก่อนนะคะ ลงไป2ช้อนโต๊ะนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ลงไป4ช้อนโต๊ะนะคะ1 2 3 4แล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ250ซีซีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เราผสมเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปั่นเนื้อไก่นะคะ อันนี้เป็นอกไก่บดนะคะเป๊กใช้1กิโลนะคะ เดี๋ยวเป๊กจะทยอยปั่นทีละครึ่งหนึ่งก่อนนะ หรือใส่ได้หมดไปดูก่อน ต่อไปนะคะ นี่ไก่บด1กิโลแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ ก็ประมาณ2กำมือนะคะ2กำมือใหญ่ๆของเราค่ะ เอามาตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องปรุงเมื่อกี้ที่เราผสมนะคะ ใส่ลงไปในเนื้อไก่นะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ และเราจะทำการปั่นนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะปั่นเนื้อให้เป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะปั่นให้เป็นเนื้อเนียนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วตักใส่ภาชนะของเรานะคะ ค่ะ เราตักใส่ภาชนะเอาไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็พอหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคลุมถุงนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซ50นาที ค่ะ เราก็จะคลุมถุงไว้นะ เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ อีก50นาทีค่อยเอาออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็หมูไก่ที่เราแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็ครบ50นาทีแล้วนะคะ เราออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ ที่เราตำไว้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะ ประมาณ1ช้อนก็ได้ค่ะ ถึง2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเราก็จะขยำนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็ขยำเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อฟอยล์กันนะ ค่ะ เราก็เอาแผ่นฟอยล์มาแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัด ไว้ด้านริมๆก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการห่อนะคะ ม้วนเข้าไปนะคะ ข้างใน นะดันมันเข้าไป เดี๋ยวนะคะพับก่อนนะเสร็จแล้วก็จะม้วนเป็นท็อฟฟี่นะคะ ม้วนให้แน่นมันก็จะดันลงไปข้างล่างนะคะ นะ ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็ใส่ซึ้งไว้นะคะเตรียมนึ่งนะทำไปจนเสร็จนะคะ พอเราห่อฟอยล์เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาไปนึ่งในน้ำเดือดเลยนะคะอันนี้นะไปต้มน้ำไว้แล้วนะคะ นึ่งประมาณ30นาทีนะคะเราค่อยมาดูกันนะ ค่ะเราก็นึ่งได้ครบ30นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราแกะกันนะคะมันจะร้อนหน่อยนะ ไก่ยอเดี๋ยวมาหั่นกันดู ยูโอ้โห หั่นก่อนนะ หมูยอที่เราหั่นไว้นะคะเด้งเลยนะคะแต่ต้องชิมดูก่อนนะรสชาติเป็นยังไง หอมอร่อยอร่อยจริงๆใช้ได้นะคะสูตรนี้คือสูตรนี้มันจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะเพื่อนๆทำแค่ครึ่งสูตรก็พอนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ